ขณะนี้เราอยู่ที่การเกาะติดสถานการณ์ตามหาคนร้ายนะครับผมที่ข่มขืนเด็กวัย สิบเอ็ด ขวบวันนี้พบแล้วนะครับผมจากการลงพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับผมตอนนี้ไปดูบรรยากาศกันครับ
หน่อยไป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 รอ
เป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดหน่อยอย่าบีบคอผมขอร้อง ขอร้องปล่อย ปล่อยอย่าบีบคอผม ขอร้อง ขอพอ ขอร้องใจเย็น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 ขอร้องอย่าบีบคอผม
ทหารแม่มันเลย เอามันไป คดีหลายวันนี้บ่ได้ประหารกูบ่ยอม
ครับหลังจากการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่นะครับได้นำตัวของคนร้ายออกมาจากป่าบริเวณ ท้ายหมู่บ้านนะครับผมก็มีประชาชนมารอดูแล้วก็บางคนก็ถึงกับจะบันดาลโทสะนะครับผม ตะโกนสาปแช่งตอนนี้ก็ ยังควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในการดูแลของทางเจ้าหน้าที่อย่างรัดกุมนะครับ
ก้มหน้าไปนะ เราไปกันเราไปกัน มันมีงานเราอยู่ โอ้ชาวบ้านเต็มเลย เดี๋ยวเอาหมวกนี้หมวกหมวกไอ้โม่งไหม
เอาหมวกหมวกปิดหน้าหน่อย
ใช่ใช่
ครับและล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมหลังชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิสนธิกำลังตำรวจภาคสามเข้าปิดล้อมพื้นที่ ป่าภูผาแดงนะครับในเขตรอยต่อจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่น มาต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมา หลังติดตามไล่ล่าผู้ต้องหารายนี้คือนายประธานวังสอนนะครับหรือฉายาว่าไอ้อ้วนนะครับผมคืออายุ ห้าสิบ ปี นะครับ โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับที่ผ่านมาทางชุดไล่ล่า สามารถ ติดตามจับกุมตัวได้กลางป่านะครับผมก่อนนำตัวมาสอบสวนนะครับและเปิดแถลงข่าวในตอนนี้นะครับผมที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับผมตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ โดยมีตัวแทนท่าน พลตำรวจเอก จักรทิพย์ชัยจินดานะครับท่านผบตรนะครับผมได้สั่งการให้พลตำรวจโท
ครับตอนนี้ผู้ต้องหามาถึงที่พจว
ภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์นะครับผู้บัญชาการ ตำรวจภาคสามเร่งมอบหมายให้พลตำรวจตรีอัครเดช
ครับ
พิมลศรีนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภาคสาม รวมถึงท่านพันตำรวจตรีสมพจน์ขอมปางนะครับผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับได้เปิดแถลงข่าว ครับโดยพฤติการเบื้องต้นนะครับของนายประธานผู้ต้องหาเนี่ยนะครับผมได้วางแผน มาพบกับพ่อของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบที่บ้านนะครับซึ่งพ่อผู้เสียหายเคยเป็นเพื่อนต่างรุ่นกันนะครับผมในวันที่เกิดเหตุเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ได้ทำทีมานั่งดื่มสุรานะครับที่บ้านก่อนที่จะมอมสุราให้พ่อเด็กหลับไปในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ จากนั้นแล้วผู้ก่อเหตุได้ลวงเด็กหญิงสิบเอ็ดปีนั่งซ้อนจักรยานนะครับบอกว่าจะพาไปร้านซ่อมโทรศัพท์นะครับคือคือลวงลวงว่าจะไป ซ่อมโทรศัพท์ให้นะครับผมแต่ กลับ ไปที่วัดหรือว่าป่าช้านะครับเพื่อบังคับ ข่มขืนนะครับผมแล้วก็ข่มขู่นะครับสำหรับ เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบนะครับ จากนั้นพ่อของเด็กนะครับได้ไปแจ้งความและร่วมกันออกติดตามหาจนกระทั่งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเกิดเหตุคือวันที่สิบหก ครับจึงพบกับเด็กหญิงสิบเอ็ดขวบขี่จักรยานออกมาจากบริเวณป่าช้าหนองหญ้าปล้องนะครับผมส่วนผู้ต้องหาได้หลบหนีเข้าป่าขึ้นไปที่ภูผาแดงนะครับรอยต่อสองจังหวัดคือเขตจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่นนะครับผมทางพ่อและญาติเด็กหญิงสิบเอ็ดขวบจึงได้นำตัวเด็กผู้เสียหายนะครับส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายพบร่องรอยการถูกข่มขืนนะครับผมจึงไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.หนองสังนะครับดำเนินการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายศาลออกหมายจับนะครับผม และศาลจังหวัดภูเขียวได้อนุมัติ ตามหมายจับนะครับผม ในวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา โดยพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีรองผู้บัญชาการ ภาคสามหัวหน้าสอบสวนพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมพจน์ขอมปางผู้บังคับการภูธรจังหวัดชัยภูมิได้ สั่ง ระดมกำลังนะครับผมออกติดตามจับกุมผู้ต้องหาอย่างต่อเนื่อง เข้าเป็นวันที่สี่นะครับผมคือวันนี้จนกระทั่งวันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะครับกำลังตำรวจโดยการนำของ พันตำรวจเอกไพโรจน์ ขุนหมื่น รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วย พันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินทร์ผู้กำกับการสอบสวนภูธรจังหวัดชัยภูมิ พลตำรวจเอกยงยุทธยอดนวล ผู้กำกับการ สอบสวนหนึ่ง พลตำรวจเอกสุการนินอ่อนผู้กำกับการสอบสวนสาม บังคับการสอบสวนภาคสามกำลังตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันออกติดตามจนจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ บนภูเขาผาคำถึงภูผาแดงในพื้นที่บ้านโคกม่วงหมู่ที่เก้าตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นเขตติดต่อของจังหวัดชัยภูมิกับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ส่วนข้อหาที่ตั้งไว้นะครับคือมี ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ และโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ พาเด็กอายุ ไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจาร และพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่ออนาจาร ส่วนทางด้านผู้ต้องหานะครับทางผู้สื่อข่าวพยายามเปิดโอกาสให้ขอโทษต่อสังคมและครอบครัวของเด็กอายุวัยสิบเอ็ดขวบนะครับผู้เสียหายต่อกรณีการกระทำของตนเองที่เกิดขึ้นกลับไม่มีอาการที่จะ สะทกสะท้านหรือ แต่อย่างใดนะครับโดยบอกว่าไม่จำเป็นเพราะตนเองไม่ได้ข่มขืนเพียงแต่ใช้อวัยวะ ของตนถูไถจนสำเร็จความใคร่เท่านั้นนะครับรวมถึงในจุดแรกที่พาน้องสิบเอ็ดขวบ มาก่อเหตุ ในที่วัดใกล้ป่าช้านั้นต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับพระประธานในวัดก็แค่พามาเอา อวัยวะนะครับผมตามตามคำบอกของผู้ต้องหานะครับ คือได้ถูไถแต่ไม่ได้ข่มขืนนะครับผมก่อนที่จะให้น้องดื่ม
เราพยายามอย่างเต็มที่นะเพื่อที่จะทำงานแข่งกับเวลานะเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต้องจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้มาลงโทษนะตามหลักสากลได้
สุราขาวไปหนึ่งแก้วนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับผมได้ตรวจสอบมีประวัติการก่อเหตุ
จนกระทั่งนะในวันนี้ ช่วง ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางวันนะเราก็ได้รับความร่วมมือจาก
กระทำความผิด นะครับทั้งไปบังคับข่มขืนหญิงสูงอายุอีก
ประชาชนให้ข้อมูลเบาะแสมา รวมทั้งนะในการสืบสวน
หลายรายนะครับ
ภาคพื้นดิน
ที่ ไม่มีใครกล้าแจ้งความอีกหลายรายในพื้นที่อีกด้วยนะครับผมรวมถึงมีประวัติก่อเหตุอย่างโชคโชน
ชุดสืบสวนสามารถที่จะเข้าไป ในพื้นที่นะตรงนั้นเขาเรียกว่า เขาผาแดง นะ ก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ยไปหลบ
มากกว่าห้าครั้งนะครับมาตั้งแต่
ซ่อนไปมาอยู่ในบริเวณป่า
ตนเองอายุสามสิบปีจนถึงปัจจุบันคือห้าสิบปีนะครับผมตั้งแต่ปี
ละเมาะแล้วก็ พยายามที่จะไปไปหลบ นะเพื่อที่จะหา
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ชุด
คือถูกจับคดีฉ้อโกงพื้นที่
สืบสวนนะฮะ ทุกชุดได้วางแผนกันปิดล้อมตั้งแต่เขาด้านหลัง
นะครับที่จังหวัดตรัง
ที่จะไปต่อในเขตอำเภอมันจาคีรีขอนแก่น
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบคดีลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอแก้งค้อ
นะพร้อมกันก็คือค้นหาหลบ ในวันนั้น ปิดล้อมฝั่งตรงข้ามรวมทั้ง
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าคดีลักทรัพย์พื้นที่
ชั้นล่าง นะแยกออกมาจนกระทั่งเวลาประมาณสี่นาฬิกาใกล้ๆเวลาสิบห้านาฬิกาสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้
สภ. หนองสัง และ
ในขณะที่กำลังหลบอยู่ในป่ากำลังจะหลบหนี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองคดีครอบครองยาเสพติด
นะ ก็สามารถจับกุมนะ
ท้องที่สภ.
ได้นะ
หนองสัง
ผู้ต้องหานะก็คือนาย
และถูก คุมขังมาแล้วสามครั้งนะครับผม
อาภากองกอดนะ
มาตั้งแต่เมื่อห้ามกราคมปี
ก็ ให้ความร่วมมือ นะรับสารภาพ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนถึงสามมกราคม
ว่าได้กระทำความผิดจริง นะครับ เราจึงได้นำตัวมานะเพื่อที่จะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ยึดมาจับกุมและก็ทำการ
ส่วนครั้งที่สอง
สอบสวนนะเพื่อ
ได้ถูกคุมขังตั้งแต่
ขยายผลซักถามต่อไปตามกฎหมาย
วันที่สามสิบเมษายนถึง สิบหกพฤษภา
ส่วนผู้ต้องหารายนี้นะมีประวัตินะที่
ขออภัยครับผมเป็นสิบหก
โชกโชนมากนะเคยก่อคดีมาแล้วหลายครั้ง
พฤศจิกานะครับผมปี
คดีความผิดเกี่ยวกับเพศ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและครั้งที่สามคือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
คดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะ เคยก่อคดีมาตั้งแต่ยังอายุเพียงสามสิบต้นๆ
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปัจจุบันห้าสิบแล้ว
นะครับถึง สิบสาม
พ้น จาก
พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
การถูกคุมขังพ้นจากเรือนจำมาก็ยังมาก่อเหตุอีก
และเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานนะครับก่อนจะ
นะครับ ก็ในครั้งนี้นะเดี๋ยวเราก็จะพยายามที่จะ
มาก่อเหตุข่มขืนเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ
ดูนะพยานหลักฐานทุกอย่างให้แน่นหนาที่สุด
และมาถูกจับกุมได้ในครั้งนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นะรับทราบจากทางท่านรองผู้การกับทาง ผู้กำกับสืบจังหวัดว่าได้ไปตรวจยึดนะอาวุธของกลางมา ได้เรียบร้อยแล้วส่วนขั้นตอนอื่นๆในการที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เดี๋ยวจะต้องเอ่อเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
เบื้องต้นตั้งข้อหาอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นนะฮะ ก็มีข้อหาข่มขืนกระทำชำเราและเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธและโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ พาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อกระทำอนาจารและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารครับ นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราสอบสวนแล้วมีพบข้อหาอื่นเพิ่มเติมเราก็จะแจ้งในชั้นสอบสวนครับ ซักถามผู้ต้องหาไหมครับ
ครับขออนุญาตสอบถามผู้ต้องหา
ถูถูกดปัดปัดปัดไปอย่างนั้นอ่ะมันเสร็จไปเฉยเนี่ย
ที่พาน้องไปกระท่อมนั่นคือตั้งใจไปก่อเหตุอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็ ก็รอบเดียวแหละเพิ่งออกมาครับ
ทำไมถึงพาน้องไปที่กระท่อม ปลายนาแห่งนั้นนะครับอยู่ตรงข้ามกัน
อ๋อไอ้ตรงข้ามกันนู่นน่ะก็ไปเอาตังค์กับยายตรงนู้นมา
ได้ทำอะไรกับน้องบ้างหรือเปล่าครับตรงจุดนั้น
สรุปแล้ว ก็ถูถูไทยไทยไปครั้งเดียวแค่นั้นเลยจบครับ
สรุปแล้วเมาเหล้าแล้วเกิดอารมณ์ถูกต้องไหม
ครับ เกิดมาครั้งแรกในชีวิตนี่ครับ
พี่คะที่ว่ามีการบังคับให้น้องดื่มเหล้าแล้วก็กรอกยากรอกยาเสพติดนี่จริงไหมคะ
ไอ้เหล้านี่ให้กิน พวกเดียว แต่ว่าเรื่องยาอะไรอ่ะขนาดผมยังไม่เกี่ยวเลยครับ
ที่ให้น้องนี่คือน้องน้องขอหรือว่าบังคับให้น้องดื่มคะ
คือว่าเออเอาหน่อยเออมันจะได้ อะไรจะดีก็เอาอ่ะ
ระหว่างนั้นเรามีความรู้สึกสงสารเด็กไหมครับ
ก็ช่วงช่วงนั้นยังไม่ได้สงสารอะไรนะครับ มันยังไงนะมันหน้ามืดอยู่อะ
สรุปแล้วพี่ข่มขืนน้องที่กระท่อม อย่างเดียวใช่ไหม
อืมครับแล้วพอเอาแล้วมันมันไม่ได้เนาะก็เลยถูๆไทยไปจบแค่นั้น
ก็คือไม่มีการสอดใส่ใช่ไหมครับ
เอาละนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก ครับวันนี้ควบคุมตัวที่สภ.เมืองครับ ครับ
เขาก็ถามกันคุยกันอะไรนะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นการแถลงข่าวในการจับกุมนะครับผมแล้วก็นำตัวมาที่สภ.สภ.เมืองชัยภูมินะครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการนำตัวฝากขังนะครับผม โดยเบื้องต้นนี่ยัง ยังยังให้การได้ไม่ทั้งหมดนะครับเนื่องจากอยู่ใน รูปแบบของคดีนะครับผม ยังมีบางส่วนที่ยังปฏิเสธอยู่นะครับผมในข้อมูลที่ได้ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นการแถลงข่าวนะครับยืนยันว่าจับตัวได้แล้วนะครับผมตอนนี้รายงานสดอยู่ที่ หน้าภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับผม เดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับทุกการติดตามตามรับชมนะครับผมนที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิวรายงาน